ไอ quest นั้นก็ยังไม่โผล่มา quest ตรงนี้ก็ยังไม่โผล่มา what the fuck คือผมอยากรู้ว่ามันต้องหรือว่ามันต้องรออัปเดต patch หน้า แล้วเราถึงจะรู้ได้ว่าแมรี่แอนไม่ใช่ดิตัวแอนแล้วก็ตัว เซมัวไอหมาน้อยตัวนั้นน่ะ มันจะกลับมาแต่ patch หน้าหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยเราทั้งข้ามเวลา แล้วก็รอเมื่อวานนะเมื่อวานวันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์ข้ามวันของวันปกติเลย ก็ยังไม่มา เซมัวยังไม่มา what the fuck และอันนี้ให้กูแก้อะไร เตง What the hell are you doing here? เฮ้ย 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 ไหน ไหน ใคร quest มาแล้วเหรอ แสดงว่าคนนั้นตอบผิดนะ ตอบผิด ตอบผิดนะ ตอบผิดก็คือตอบมั่วนะ กระโดดแบบแอเรียล เฮ้ย quest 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 สื่อ quest โอเค ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะฮะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
キラキラしたものをもっと集められるといいな。
เอาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้เจริญทั้งหลายนะฮะ กับ quest ที่ชื่อว่า อะไรอะ เรื่องดี มักมาไม่ง่ายนะฮะ เรื่องดีที่มักมาไม่ง่ายนะฮะอันนี้นาทีที่2ชั่วโมง31เนาะ2ชั่วโมง31นาทีมา ตัวละคร ผู้นี้นะฮะ โคซานเซน่านะครับบางช่องบอกว่า เราจะต้องเสร็จ quest สีแห่งโบราณกาลก่อนอ่ะใช่อาจจะใช่แหละก็ไปทำให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ น้องอ่ะ จะยังไม่มีเครื่องหมายตกกระจายอย่างนี้นะครับจนกระทั่ง นี่เลยนัดเจ้ามาฮะ วิ่งตามข้าน้อยมาตรงนี้เลยนะฮะ นี่เลย กระท่อมน้อยๆตรงนี้ของน้องอะครับน้องจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ก่อนนะ คลิปอาจจะมองไม่ชัดนะผมอาจจะต้องเดี๋ยวอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะ ตัดแยกมาอีกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เรามาทำตรงนี้ก่อนตอนแรกเรามาเจอน้องตรงจุดนี้แล้วน้องบอกประมาณว่าเฮ้ยน้องอ่ะอยากจะปลูกพืชจากโลกข้างนอกซึ่งมันจะมีอยู่4 choice ก็จะมีทั้งซิลนิกะบูทหรือนูกะวิทอะไรนั่นแหละของซูเมรุเอาง่ายๆคือจะเป็นของทั้งมีพืชของทั้งมอนสเตดของลีเย่ของอินาซึมะแล้วก็ของซูเมรุนะครับนั่นแหละเราก็ช่วยน้องเลือกสักอันอะให้น้องปลูกอะไรก็ได้แหละปลูกเสร็จปุ๊บ รดน้ำต้นไม้ให้น้องโดยใช้ธาตุน้ำนะครับ เสร็จปั๊บ เราก็ปรับเวลาเลยนะฮะปรับเวลาเมื่อกี้เวลาตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมลองปรับเล่นๆดูปรับไปสัก วันหนึ่งอะวันหรือ2วันก็ได้แล้วพอเรากดมาปุ๊บ มันจะมีเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายตกใจก็คือน้องมาอยู่ตรงหน้าตรงนี้แล้ว เนี่ยก็จะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนี้ก็ทำตามคลิปอีก2ช่องได้เลยนะก็จะเป็นอาจจะเป็นช่องของคุณ Story with me หรือช่องของคุณตอโทมะโท โมยะนะฮะอันนี้ผมก็พูดออกสื่อให้เลย ประมาณนั้น และเราก็สามารถทำ quest นี้ต่อได้เลยนะครับ เรื่องดีมัก ได้มาไม่ง่าย คลิปผมอาจจะดูยาวกว่าทั้งของ2ช่องนะฮะเพราะว่าแน่นอนเมื่อกี้ผมวิ่งไปวิ่งกลับให้ดูนะแล้วก็มีการอธิบายเพิ่มเติมไปอย่างนี้นะฮะ ป่ะเริ่มทำเลยแบบสดๆมา ที่เอาดอกไม้จากต่างแดนมาให้นี่เองสวัสดีโคซานเซนาจังดอกไม้ที่พวกเราเอามาให้เป็นยังไงบ้าง คือว่า ไม่ได้ไปดูมาวันหนึ่งแล้วง่ะ เอ๊ะเธอชอบดอกไม้ที่พวกเราให้มามากเลยไม่ใช่หรอแล้วทำไมไม่ไปดูมันหน่อยล่ะ ดอกไม้จากต่างแดนมันหายากโคซานเซนาก็อยากรีบไปดูแลมันเหมือนกันแต่พอคิดว่ามันอาจจะเฉาไปต่อหน้าต่อตาโคซานเซนาก็ไม่กล้าไปดูแล้ว ไม่เอาน่าดูสิเธอเป็นห่วงขนาดนี้งั้นพวกเราไปดูด้วยกันไหมถ้ามีปัญหาฉันกับนักเดินทางจะช่วยเธอเอง เอาแต่กังวลอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก พวกเธอพูดถูกงั้นพวกเราไปดูกันเถอะถ้ามีไปมอนกับนักเดินทางคอยช่วยโคซานเซนาก็มั่นใจแล้ว ป่ะ ป่ะน้อง โอเค อุ๊ย สัตว์ประหลาด
良薬は
สัตว์ประหลาดนี่นะนี่แน่
難攻不落。
覚えたわよ。
นี่แน่ ยิงเลยกระสุนน้ำ
はっ
อุ้ย
はっ。
ฮ่าชา คือดอกไม้ล้ำค่าถูกทำลายซะแล้ว น่าเสียดายจังที่แท้ดอกไม้มันอยู่ไม่รอด เพราะมีพวก Breacher Primus มาทำลายสินะ นับแต่นี้ไปโคซานซีนาจะเฝ้าอยู่ข้างดอกไม้ตลอดเวลา จะไม่อยู่ห่างจากมันแม้แต่ก้าวเดียวเลย ใจเย็นๆก่อนนะโคซานซีนาเรามาหาวิธีด้วยกันดีกว่าจะว่าไปทำไมพวก Breacher Primus ถึงได้มาทำลายสวนดอกไม้ล่ะเนี่ย ก่อนหน้านี้ตอนที่โคซานเซนาเอาดอกไม้ชนิดอื่นกลับมา ได้โดนป่วนหรือเปล่า ไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอเลยนะ จะพูดนิสัยเสียกล้าทำเรื่องไม่ดีลับหลังโคซานเซนาเท่านั้นแหละ โมโหแล้วนะเชื่อ โว้นึกไม่ถึงเลยว่า เธอจะมีด้านหัวร้อนแบบนี้เหมือนกันสงสัยเธอจะห่วงดอกไม้พวกนี้จริงๆแหละแต่ว่าพอลองนึกย้อนไปพวก Breacher Primus มันก็ไม่ได้หนีไปตอนที่โคซานเซนาเข้ามาใกล้นี่หรือว่าสิ่งที่ดึงดูดพวกนี้อาจจะไม่ใช่ดอกไม้ นั่นสิมันก็เป็นไปได้แล้วพวกเราไปตรวจสอบดูรอบๆสวนดอกไม้ดีกว่า เอาแล้วไง มีอะไรไหม โอเค ตรวจสอบ ไม่มีอะไรพิเศษ ดูเหมือนจะไม่มีของอะไร เอาละครับ ข้างบนเหรอ มีอะไรไหมอะ โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้เป็นงูงูฉกตายเป็นงูงูฉกตายไปแล้วนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว
剣女盤石。
ดิฉันตกกระจุย
痛くし
薬も毒に。
เอาใหม่ชาร์จกระสุนน้ำยิงเลยแล้วกัน นี่แค่ แล้วเดินทางเก่งจังเลยทำให้พวกหุ่นจักรกลขี้เหร่พวกนั้นระเบิดตู้มเป็นโกโก้ครันช์ กลายเป็นชิ้นส่วนสวยๆได้ด้วย แบบนี้พวกนั้นก็น่าจะ ใช่ครับ ถึงดอกไม้บางส่วนจะถูกเกลี่ยไปบ้างแต่ส่วนที่เหลือก็ดูไม่เลวเลยพวก Breacher กับ Primus Breacher Primus ก็น่าจะไม่ก่อกวนอีกแล้วแบบนี้ดอกไม้ของโคซานซีน่าก็น่าจะเติบโตได้แล้วล่ะดีจังเลยแต่ว่าโคซานซีน่าได้รับบทเรียนแล้วล่ะโคซานต้องตั้งใจดูแลดอกไม้ล้ำค่าพวกนี้ให้ดีแล้วเดินทางกลับไปมอนเอาดอกไม้จากต่างแดนมาให้แถมยังช่วยโคซานปกป้องสวนดอกไม้อีกโคซานเซน่าจะตอบแทนยังไงดี ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นหรอก จริงด้วยยังมีดอกไม้ที่โคซานเด็ดมาเองกับมืออยู่บ้าง ดอกไม้สุดล้ำค่างั้นขอมอบให้กับนักเดินทางและไพมอนนะ ว้าว ถ้าเป็นดอกไม้ที่ล้ำค่าขนาดนั้น งั้นนักเดินทางก็ทำสวนดอกไม้แล้วปลูกมันไว้ดีไหม จะว่าไปนี่มัน ฮะ ชิดาก้าไม่ใช่หรอ ชิดาก้านับเป็นดอกไม้ด้วยหรอ ชิดาก้าเป็นพืชและก็สวยมากๆ งั้นมันก็ต้องนับว่าเป็นดอกไม้อยู่แล้วสิ นี่คือชีววิทยาของมนุษย์ไงล่ะ โคซานเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไว้ เพื่อจะกลายเป็นนักจัดดอกไม้ที่ดีไงล่ะ ฮิฮิฮิ รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆแฮะ แต่ฉันก็ไม่รู้มากเกี่ยวกับทฤษฎีการจัดหมวดหมู่หรอก โคซานจะตั้งใจต่อไป เพื่อจะได้เป็นนักจัดดอกไม้ที่เก่งขึ้น โคซานได้ยินมนุษย์พูดว่านักจัดดอกไม้ที่สุดยอดจะเพาะพันธุ์ดอกไม้ชนิดใหม่ๆ แล้วเอาไปเข้าร่วมงานพืชสวน โคซานก็อยากเพาะพันธุ์ใหม่ๆออกมา แล้วไปคว้ารางวัลนะ ในงานพืชสวนเหมือนกัน โคซานมีความตั้งใจที่ดีนะ แต่ดูเหมือนจะยังมีอะไรเข้าใจผิดอยู่เยอะแฮะ อธิบายเข้าใจยากด้วย Wow Alice Thomas hey how you doing? I'm fine and I'm really sorry. What are you up to, man? เป้าหมายการเข้าร่วมงานพืชสวน คือการนำพันธุ์พืชไม้ใหม่ๆ ที่เพาะขึ้นมา ไปให้มนุษย์ชื่นชมใช่ไหมล่ะ ทั้งประสาทสัมผัสและรสนิยมโคซานต่างจากมนุษย์มากเลย ดอกไม้สายพันธุ์ใหม่ที่เธอปลูกจะดูแปลกๆสำหรับมนุษย์หรือเปล่า ไปมอนเป็นห่วงอาชีพการจัดสวนของโคซานจริงๆเลยนะ ก็แง่สิ ฉันเป็นครูสอนการจัดสวนให้โคซานนะ ถ้าเกิดโคซานเข้าร่วมงานดอกแล้ว ได้รางวัลขึ้นมาจริงๆ ฉันจะได้หน้าสุดๆเลยขอบอก โอ้ my god ก็จริงนะ ขอแค่โคซานมองว่าดอกไม้ที่ตัวเองเพาะมันสวยก็พอแล้วล่ะ คนอื่นจะคิดยังไงก็ไม่สำคัญหรอก ขอแค่โคซานเซน่าตั้งใจดูแลสวนดอกไม้ของตัวเอง เฝ้าดูดอกไม้สวยๆ และมีความสุขๆทุกวันก็พอแล้วล่ะ สุขๆอะไรของผมวะ มันต้องมีแค่ความสุขก็พอดีที่ความสุขๆ What the fuck โคซานเซน่าจะทำให้ดอกไม้จากต่างแดนเติบโตให้ได้เลย โฮเย่โฮเย่โฮเย่ โอเค เรียบร้อย อันนี้ถือได้ว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราปลดล็อกได้แล้ว นี่เรากลับไปเช็คได้เลยครับ ว่าตอนนี้เราเคลียร์เสร็จแล้ว เราเคลียร์เสร็จแล้วนะฮะ เราสามารถกลับไปเช็คได้ How your streaming going? It's a little bit good. It's a little bit good, man. นี่นะครับเราสามารถ มาเช็คตรงนี้ได้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าเกิดคนที่ดูอยู่ใน YouTube นะครับ พอดีว่าณจุดๆนี้ผมก็สตรีมอยู่ใน Twitch TV นะ มันก็เป็นเหมือนกับการสตรีมสดเลยแล้วผมก็มาทำ quest ตรงนี้พอดี แล้วผมก็อ่านแชทไปด้วย ประมาณนี้ มา นี่ครับ 20/20 แล้ว yes sir เรียบร้อย ก็ตามนี้แหละครับ อือหือ ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบก็กดถูกใจได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดเป็นคลิปออกมานะฮะ ตามนั้นเลยครับ ชอบถูกใจ ก็กดถูกใจแล้วก็กด Subscribe ได้นะครับ ใน YouTube นะ ส่วนใน Twitch ก็ดูกันต่อได้เลยฮะ